สวัสดีครับตาครับผมตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมนะฮะ sanim nouw Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์นะครับ วันนี้นะฮะมีกิจกรรมการอบรมนะฮะของพี่ๆกลุ่ม Black Hood หรือว่าโม่งดำนะครับเปิดฝึกอบรมนะฮะภาคเช้าและภาคบ่ายภาคละ25 ท่านนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะฮะเข้ามาถ่ายทำในพื้นที่นี้นะครับด้วยความอนุเคราะห์ของพี่เขานะครับวันนี้จะพามาดูนะครับบรรยากาศในการฝึกอบรมแล้วฮะว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปดูภายในพร้อมๆกันนะครับเชิญติดตามได้เลยครับผม
นะครับหนึ่งเลยครับ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดของเรานะครับก็คือโรงพยาบาลค่ายธีรประวัตินะครับห่างจาก สนามยิงปืนเนี่ยพยนต์เขาเขียวเนี่ยประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับยูเทิร์นไปถึงแยกธีรประวัติถึงเลยนะครับอันนั้นคือกรณีฉุกเฉิน ตรงนี้นะครับตรงที่เราตั้งโต๊ะเรียนนะครับที่มีเก้าอี้วางนะครับตรงนี้เป็นห้องเรียนนะครับห้าม ใครติดอาวุธปืนหรือกระสุนนะครับบริเวณนี้เด็ดขาดครับด้านหลังแนวนะครับด้านหลังแนวห้ามมีนะครับ นะครับต่อไป4ข้อนี้ถ้าให้พูดให้จำไม่ค่อยจำหรอกผมอยากให้จำง่ายๆ2ข้อนะครับจำง่ายๆ2ข้อผมตีว่าทุกคน เป็นมือใหม่หมด ใครไม่เคยยิงปืนบ้างยกมือในชีวิตเลยไม่เคยได้มาครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะฮะ ใครเคยยิงบ้างครับ โอเคใครเคยฝึกมาบ้าง ฝึกแบบฝึกเลยฝึกจริงจังอะ ไม่ต้องพูดนะเราเนี่ยครบแล้ว นะครับ ปืนนะครับ ถ้าเกิดท่านมีเหตุฉุกเฉินและจำเป็นต้องใช้จับปืนได้เนี่ยขอให้ลึกถึง2อย่างนะครับ1ครับนิ้ว จับปุ๊บนิ้วทาบตัวปืน2ครับแนว ชี้ไปในทิศทางที่ปลอดภัยผมไม่ได้ฝึกวันนี้นะครับรู้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ถ้าคนไม่เคยฝึกเนี่ยผมบอกเลยว่าใส่ไม่ได้นะครับถ้าคนไม่เคยฝึกไม่เคยรู้นะครับ สำคัญทิศทางให้ถูกนะครับถ้าทิศทางถูกเนี่ยหัวกระสุนมันจะต้องเชิดขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ จับแบบนี้ครับนิ้วสามนิ้วโป้งทาบไปตามด้านหลังแม็กแบบนี้ เสร็จแล้วท่านเห็นบ่าแม็กตรงนี้ไหมฮะมันจะมาครึ่งหนึ่งเนี่ย ท่านวางกระสุนลงไปครึ่งหนึ่ง นะครับแบบนี้นะครับมีใช้นิ้วโป้ดันกดลงไป กดลงแล้วก็ดันถอยหลัง ใช้นิ้วโป้เนี่ยที่จับกระสุนเนี่ยนะครับ ดันนะครับจับกระสุนเนี่ยใช้นิ้วโป้ดันนะครับเพราะนิ้วโป้เป็นกล้ามเนื้อมัดนะครับมันจะใหญ่กว่านิ้วทุกนิ้วนะครับแล้วก็ดันถอยหลัง เห็นไหมฮะนัดที่สองครับท่านเอานิ้วโป้งที่จับเนี่ยกดลงไปกระสุนนิดนึงนะครับกดลงไปกระสุนนัดเดิมนิดนึงแล้วก็วางเหมือนเดิมเอาให้หัวกระสุนเนี่ยชนกับนิ้วโป้งแบบนี้เลยวิธีง่ายๆนะครับให้มันชนนะครับแล้วท่านก็ดันไม่ต้องดันนะ เวลาจะเอาลูกออกก็ดันตูดกระสุนไปด้านหน้านะครับถ้าใส่ถูกมันก็จะดันออกง่ายเลยดันกระสุนไปด้านหน้า แค่นี้เอง ใช่ครับดันออกไปด้านหน้า
กดไปตรงๆเลยครับอันนั้นกดได้เลย
ถามว่า
นั่นแหละครับกดลงไปเลยครับ
ฝึกเพื่ออะไรก็เผื่อวันหนึ่งต้องใช้ใครจะไปรู้นะครับ
พี่เบิร์ดครับดูได้ไหม
ใส่ตรงๆไปเลยครับ
รู้ดีกว่าไม่รู้นะครับรู้ดีกว่าไม่รู้
เอางี้เลย ถ้าตรงๆปุ๊บกดปึ้งเรียบร้อย
กดลงไปได้เลย โอ้ใส่ง่ายนิดเดียว มันต้องใส่ให้ดังกึ๊บก่อนนะครับดังปั๊บก่อนนะครับมันใส่ให้ดีก่อนถึงจะใส่ตัวต่อไปได้ ทั้งหมด เริ่ม ใครเสร็จคนแรกยกชู4 วิ 5 วิ เวลาเดินครับเวลาเดิน6 วิดูเวลา เริ่มยิง ใครสงสัยอะไรถามได้ เวลายืนนะครับเวลายืนเตรียมยิง เราจะไม่ยืนขับ NLX ครับชื่อปืน NLX ตัวอย่าง หาใครรู้อะไร ผมจนไม่ไหวผมก็ต้องย้ายผมย้ายกรุงเทพเลย เราเอาของมันไม่ได้อะ
มือขวาดึง
ลำกล้องหนา ยิงพร้อมกันได้เลยครับ คิดไหมครับว่าลำกล้องหนาทำไมแม่นกว่าลำกล้องบาง มีคนเถียงผมนะว่า ไม่เกี่ยว จริงๆเกี่ยวนะ
ฝึกอบรมแล้วลองยิงแล้วเมื่อกี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกครับคลาสเนี้ยเพราะว่าได้จับปืน8ชนิดด้วยกัน ผมว่าคุ้มนะฮะ
ครับผมแล้วคิดว่ามีแนวโน้มที่จะไปซื้อไว้ครอบครองไหมครับมองอะไรไว้บ้างไหมครับต้องการขอใบใช่ไหม
มอง เอาไว้ครับจริงๆคือก่อนจะมาเรียนคลาสเนี้ยก็คือ
ทั้งหมดเริ่มยิง
มองปืนสั้นเอาไว้อยู่แล้วแค่ครอบครองเพื่อไว้แบบเก็บเอาไว้ที่บ้าน
โอเคครับแล้วก่อนหน้านี้เคยอบรมที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ยังครับยังไม่มี
ตอนตำรวจนครสวรรค์
ที่เป็นกิจจลักษณะเลยยังไม่มี
เคยเป็นข่าวเรื่องการ
เคยสัมผัสกับอาวุธปืนมาก่อนไหมครับหรือมีความรู้มาบ้างไหมครับ
ไม่ค่ะ ปกติแล้วไม่เคยมีความรู้ในด้านการใช้ปืนมาก่อนนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาฝึกแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วใครเป็นคนพามาสมัครครับมาพร้อมแฟนหรือว่าตัดสินใจเองเลยครับ
อ๋อ อย่างแรกเลยนะคะ คือ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใช่ไหมคะ ก็ ชอบอะค่ะ ก็คือแบบว่าด้วยตัวเองอะอยู่บ้านพักใช่ไหมคะ อยู่คนเดียวเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คืออยากจะได้มีอาวุธเนี่ยค่ะไว้ป้องกันตัว
โอ
ก็เลย้มาเรียนสนใจเห็นในเพจเฟซบุ๊ก
อ๋อครับ
ค่ะ ก็เลยแบบมาเรียนลงมาเรียนเลย
อันนี้ก็เป็นอันว่านะครับพี่ผู้หญิงท่านนี้นะใครที่บอกไว้เลยว่าสวยแต่ดุนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นะครับแต่ต้องการอาวุธไว้ในการปกป้องตัวเองชีวิตและทรัพย์สินนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้าร่วมอบรมนะครับสวัสดีครับ
เตรียมสถานี ผู้เอก คอร์สคนดี
นะครับ ครับผมวันนี้ก็อยู่กับครูฝึกและผู้ที่จัดโครงการนะครับ
ครับ
ขอสอบถามนะครับครูคอร์สนี้ฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างครับฝึกยากไหมครับ
คือคอร์สนี้ก็ คือฝึกยากไหมก็ไม่ยากมากนะครับ คือครูแต่ละคนเราเนี่ยก็มีประสบการณ์ด้านการสอนพอสมควรนะครับ ครับผม
มีความมุ่งหมายให้เขาได้รับอะไรกลับไปครับ
คือหนึ่งเลยเนี่ยคือคอร์สเนี้ยผมทำมาเนี่ยเพื่อที่จะคือให้คนเนี่ยที่ไม่มีความรู้อาวุธปืนเลยเนี่ยคือให้เขาได้เป็นไงได้มีโอกาสได้ใช้ได้รู้จักอาวุธปืนนะครับ อย่างน้อยให้เขาจับปืนมาเนี่ยเฮ้ยไม่ว่าปืนอะไรอะสามารถที่จะนำกระสุนใส่ตัวปืนได้สไลด์กด safe ยิงได้โอเคนะครับ ใช้เผื่อวันหนึ่งนะครับเขาอยู่บ้านนะครับ มีโจรขึ้นบ้านมาอย่างเงี้ยเอาปืนพ่อปืนแม่เอา เขาก็อย่างน้อยเขาจะได้รู้วิธีใช้ว่าปืนประเภทนี้มันใช้ยังไงนะครับ อย่างน้อยอาจจะไม่ได้ยิงแม่นในวันนี้นะครับ หรือยิงเทพเลยนะครับ ของเราเอาแค่สามารถจับมาบริหารกลไกใส่ลูกกด safe ยิงได้ป้องกันตัวได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับคอร์สนี้แล้วนะครับ
ได้ครับ ครับผมก็ครับหลักๆก็คือคุณครูอยากให้ทุกคนใช้ปืนเป็นโดยปลอดภัยใช่ไหมครับ
ของเราจุดมุ่งหมายของเรา ใช่ครับ
โอ้
ก็จะเน้นเรื่องกฎความปลอดภัยครับเรื่องนิ้วแนว
ได้ครับ อ๋อหลักปลอดภัยอะไรสำคัญที่สุดครับ
ก็หนึ่งเลยครับระลึกเสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุนะครับ แล้วก็นิ้วไม่เข้ากลไกแนวปืนปลอดภัยครับผม
ครับผมสนามต่อไปนะครับใครที่อยากติดตามคุณครูติดตามได้ทางไหนและสนามต่อไปนัดหมายกันไว้ที่ไหนครับ
คือตอนนี้ก็มีเพจสอนยิงปืน Black Hood Tactical ครับที่เรารับสมัครอยู่ตอนนี้ก็มีสนามต่อไปก็333รังสิตกรุง รังสิตปทุมธานีแต่ก็เต็มเรียบร้อยนะครับก็จะมีเปิดเรื่อยๆนะครับประกาศในเพจเราจะประกาศในเพจ
ครับผมใครที่สนใจนะฮะก็ติดตามได้นะครับกลุ่มพี่ๆ
เรื่อยๆ
Black Hood หรือว่าโม่งดำนะครับกลุ่มนี้นะครับได้รับการฝึกอบรมเป็นอย่างดีนะครับใครที่เข้ามาเรียนผมแนะนำเลยว่าคุณได้ความรู้และความปลอดภัยออกไปแน่นอนนะครับก่อนจากลานะครับฝากข้อคิดเตือนใจในการใช้อาวุธปืนให้ผู้ชมทางบ้านสักหน่อยครับผม
ครับ ครับปืนครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นไว้ป้องกันตัวนะครับในตรงทางตรงข้ามนะครับมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำร้ายคนรอบข้างเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปืนนะครับ เวลายิงไปนะครับมันทั้งตัดสินชีวิตเราชีวิตคนรอบข้างนะครับและชีวิตครอบครัวนะครับของคนร้ายหรือคนรอบข้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะสอนนักเรียนเสมอเลยนะครับก็คือใช้ปืนเป็นทางเลือกสุดท้ายเสมอนะครับผมโอเคครับ